การทำอะไรอยู่ครับเอ็มครับ
โอ้มาต่อกินเซมเบ้ค่ะ
เซมเบ้อะไรเอ่ย
เซมเบ้กุ้งแผ่นใหญ่ยักษ์
เหรอ
ใช่
อ๋อ อันนี้ดูแถว
ก็เหมือนก็จะเหลือ ร้านสุดท้ายที่เหลือให้เราทานอาหาร ก็เป็นขนมเซมเบ้ค่ะที่จะเป็นแป้งแบบกรอบๆใช่ป่ะแต่อันนี้คือเขาเอากุ้งแบบว่าไปแบบบี้แป้ง
อืม อ๋อ
แล้วก็มีแบบเป็นอะไรนะปลาหมึกด้วยค่ะ
อ๋อนี่อยู่เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะ enoshima นะคะกำลังเดินทางกลับไปสู่ที่ที่เรามาค่ะ
คืออยู่ที่เกาะ
<laughs> อันนี้ก็
enoshima
ใช่ใช่
คือขึ้นเกาะมานิดนึงก็จะมีร้านนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าตอนที่ขามาคนเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยหิวไงแต่พอขากลับแล้วมันเหนื่อยร้านทุกร้านปิดหมดแล้วก็เลยต้องมาซัดเซมเบ้ค่ะ
อืม อ่า แหมอยากกินอยู่แล้วก็บอก
จริงๆค่ะ
นี่นี่นี่อย่างนี้มาอย่างนี้มาเซมเบ้เซมเบ้
อย่างนั้นแผ่นบางๆแบนๆเหมือนแบบกระดาษอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวรอดูของเอ็ม เขาบอกอีกครึ่งชั่วโมง เขาทอดใหม่ๆเลย
แต่กลิ่นหอมมาก ที่ยืนจนขาสั่นเลยเนี่ยเดินบันไดมา ไม่ได้หอมนะคือหอมก็โอเคแต่แบบที่ขาสั่นเพราะเดินบันไดมาเยอะมากจริง
โอเค
สตรองค่ะที่มา
เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวได้กิน เท่าไหร่ลืมถามราคาเลย
ของเอ็มเหรอ600 เยน
ดูหน่อย
แพงนะ
แผ่นใหญ่ๆอ่ะ
แต่ก็ มันเป็นกุ้งไงแผ่นใหญ่
อ่า
กุ้งมังกรอ่ะรู้จักปะ
อ่ากุ้งหรือมังกรตกลง
เพราะ
<laughs>
นี่เราต้องให้ลิงกับน้องผู้หญิงคนนี้เขาจะให้ป้ายถูกว่าของเราอ่ะเป็นปลาหมึกเป็นกุ้ง
อ่า เดี๋ยวมีป้ายด้วยเดี๋ยวรอดู
นี่ไงกุ้งมังกร
อ่า อันนี้คือเอ็มซื้อกุ้งเขาก็เลยให้กุ้งมา
ถือป้ายไว้บอกกับพี่คนคุณลุงที่เขาเป็นคนทำเขาจะให้เราถูกไงว่าเราสั่งอะไรไป
อ่า อ่า ต้องมาทาน้ำมันก่อนครับอย่างแรก
เอากุ้งฟาดหน้า ปาด
เดี๋ยวดูเขาทำก่อน ทาน้ำมันทาน้ำมัน อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง อ๋อก็ต้องอุ่นเครื่องเปล่าๆก่อนหนึ่งรอบ กับน้ำมัน โหไม่น่าล่ะอย่างนี้แต่ละแผ่นกว่าจะเสร็จได้นานมากเลยนะ เดี๋ยวกุ้งฟาดหน้าหน่อย
<laughs> นะ มันมีกุ้งแบบนี้ด้วย
แบบไหน ตัวเล็ก
แต่เราไม่กินอ่ะเล็กไป
กุ้งแม่น้ำ
เรากินนี่เลย
กุ้งมังกร
ใช่แต่แบบไม่ใช่กุ้งมังกรแบบใหญ่ๆนะ ระดับแบบ เล็กๆอ่ะ แต่ก็ดูอลังการแล้วว่ากุ้งมังกร
อืม จะ
หอม
นี่เรารอมานานแค่ไหนแล้วครับ
น่าจะ10 นาทีปะ
10 นาทีเนาะ นี่ดูรูปเขามีขายไอติมด้วยนะ
ถ้ารอนานก็กินไอติมไปก่อน
ปัญหาคือทำไมต้องเป็นผู้หญิงเลีย
<laughs> อ้าวก็ส่วนมากผู้หญิงจะกินไอติมไง
ดูท่าดิ
เคลิ้มเคลิ้มถ้าเคลิ้มอยู่
เอ๊ะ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 ของเอ็มยัง ไม่ใช่ พูดให้ตกใจเล่นเฉยๆไม่ใช่เอ็ม เอ็มได้แล้ว เขาบอก ระวังด้วย เจอมาไหน
จะบอกว่ามันร้อนมากเลยอ่ะ
เดินระวัง เอามันร้อนเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราหลบตรงนี้ตรงนี้
เขาบอกให้จับแบบนี้ไงมันจะได้ไม่ร้อน
ตรงนี้แหละ อ๋ออะไรมาเนี่ย
กลิ่นกุ้งแรงมาก นี่เห็นกุ้งเอาไม่เห็นนี่ด้านนี้ด้านนี้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ที่อะไร
กุ้งเป็นตัวแก
โอ้
แกดูสิ
สุโกย ครับ
sorry นะกุ้งน้อย
นี่คือกุ้ง
ดูดิว่าบี้อ่ะเห็นป่ะเหลืองๆนี่คือแบบลองจินตนาการถึงมันกุ้งอ่ะ แล้วใครชอบกินมันกุ้งคือแบบมันต้องแบบเข้มข้นความแบบเค็มมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้โห
กินเลยดีกว่า
แต่ไม่ซองเป็นปลาหมึก
ก็เขาขายเน้นขายปลาหมึก
โอเค เป็นไงบ้าง แป้งเป็นไงแป้ง ตรงนั้นไม่น่าโดนกุ้งอ่ะบอกเลย
เฮ้ยมันเค็มอ่ะ
เค็มเหรอ แป้งเค็มมาดิ
คิดถึงนี่ไหม
อะไร
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
เอาเหมือนเลยเหรอ
เฮ้ยอารมณ์แบบกินอย่างนั้นเลยอ่ะคือมันกลิ่นกุ้งไง
เหรอ
เออแต่มันบางและกรอบกว่าเพราะนั้นมันเป็นก้อนๆค่ะอันนี้มันเป็นแผ่นบางๆกรอบ
เออเออเออ เออเออ นี่ครับ อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
ไหนไหนบีบไหมนิด
อืม อร่อยอ่ะเฮ้ยกินเพลินนะเนี่ย
เฮ้ย เหมือนอะไรวะ คุ้นๆอ่ะ รสชาติเหมือนเคยกินที่ไหนวะ
เหมือนเมืองไทยอ่ะขนมเมืองไทยอ่ะเออข้าวเกรียบเมืองไทยอ่ะ
เออเหมือนข้าวเกรียบเอ้ยพวก ข้าวเกรียบแผ่นอะ
อืมอืม
ชื่ออะไรนะไทยๆอ่ะข้าวเกรียบกุ้ง มนตราไม่ใช่มโนราเออมโนราเหมือนมโนราเลย
มโนรา เออมโนราทำแบบ
เออเหมือนมโนราเลยอร่อยดี
เฮ้ยมันกินตรงใกล้ๆกุ้งมันยิ่งเค็มยิ่งมีรสชาติด้วยอ่ะ
มันเป็นมันกุ้งอ่ะเพราะมันนี่มันเยอะลงไปข้างล่าง
เฮ้ยเจ๋งอ่ะแล้วลองข้างบนอ่ะ
ข้างบนน่าจะจืดๆไป
เนื้อไม่ค่อยได้กลิ่นกุ้ง เค็มๆธรรมดาแต่กรอบมาก
ตัวกุ้งน่าจะอร่อย
กรอบมากอ่ะเฮ้ยถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
ถ่ายรูปเดี๋ยวก่อนไป บอกคุณผู้ชมไปทีอยู่ไหนก็คือเดินเข้ามาที่เกาะ
ตอนนี้
enoshima
ใช่ค่ะ
enoshima อยู่ในจังหวัดคานากาวะ
ครับ
นะ
ใช่แล้ว
อยู่ในแถบคันโตะ
ถูกต้องอุ้ยอุ้ยปิวปิวเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นมาที่สถานี enoshima หรือสถานี อะไรนะคาตาเซ enoshima เนี่ยก็ตรงมาที่เกาะ enoshima เลยพอเข้าเกาะมาจะมีเสาศาลเจ้าเหล็กอันหนึ่งเดินผ่านเดินขึ้นเขาขึ้นมาหน่อยนึงครับเนี่ยครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆก็เจอร้านนี้
ก็เจอเลยซ้ายมือคนที่ต่อแถวเยอะๆที่แบบมีแถวยาวๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมๆมีทั้งกลิ่นแบบกุ้งเลยกลิ่นปลาหมึก ร้านนี้แหละค่ะแน่นอนมีอยู่ร้านเดียว
เด็ดเลย
อืมเห็นว่า
ดูขนาดร้านปิดแล้วเนี่ย นี่คือร้านปิดแล้วอันนี้คือลูกค้าตกค้าง <laughs> ตอนกลางวันเขาไม่ได้พูดถึงเลย พอแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอใหม่ครั้งหน้าครับ เห็นแล้วหอมแล้วเกินกินด้วย